อันยองสวัสดีทุกคนฮะก็อยู่กับเราสองคนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด อ่ามกราคมนะครับ ก็เป็นปีใหม่นะครับ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับเราสองคนนะครับ วันนี้นะครับเราสองคนก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับไปปีนเขากันอีกแล้วนะทุกคนก็ไปเดินเขาหรือว่าไปปีนเขานั่นเองนะครับ และวันนี้นะครับที่ที่เราจะไปก็คือภูเขา Hallasan นะครับที่เจจูโดนั่นเองนะทุกคนก็ ที่เจจูโดนะครับเป็นภูเขาที่สูงอันดับหนึ่งของเกาหลีใต้นะครับ ก็คือ Hallasan นั่นเองนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับเรากำลังจะเตรียมของแล้วก็กำลังจะไปขึ้นเครื่องที่สนามบินคิมโพนะครับที่โซลนะครับแล้วก็นั่งเครื่องจากคิมโพนี้ไปเจจูอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ แล้วพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะไปขึ้นเขาที่ Hallasan กันนะครับ รายละเอียดอ่ามันมีเยอะมากนะครับสำหรับอ่าทริปเจจูโดเนี่ยเพราะว่าเส้นทางการเดินเขาเนี่ยมันมีหลากหลายเส้นทางนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการจองการขึ้นอ่าขึ้นเขาด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราซื้อตั๋วจากโซลเนี่ยไปเจจูโดแล้วก็ขึ้นเขาเลย มันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้นะครับ เพราะว่าที่เจจูโดเนี่ยช่วงนี้คือมีรายละเอียดการเดินเขาที่เยอะมากนะครับ ในเรื่องของเส้นทางนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปอธิบายให้เพื่อนๆฟังอีกทีในตอนหลังนะครับว่า เรื่องของเส้นทางนี้มันเป็นยังไง แล้วก็มีรายละเอียดการเดินเขายังไงนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเจจูโดเป็นยังไงนะครับเจจูโดนะครับเป็นเกาะเล็กๆทางใต้ของเกาหลีใต้นะครับ ก็เป็นเกาะเล็กๆที่อยู่ทางใต้ของเกาหลีใต้นั่นเองนะครับ แล้วก็ภูเขาที่สูงที่สุดก็คือ Hallasan นะครับจะอยู่ที่เจจูโดนะครับ และวันนี้ก็เป็นวันที่พิเศษนะครับ เพราะว่าเราได้หนังสือ สแตมป์นะครับ ก็คือหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ สองเล่มครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ใน TikTok ของเรานะครับที่ส่งหนังสือมาให้เรานะครับ เพราะว่าเราทำเรื่องขอไปหลายอุทยานนะครับ แต่เราก็ไม่ได้สักทีนะครับ เพราะว่ามันหมดช่วง season ไปแล้วเนาะเราก็เลยไม่สามารถขอได้นะครับ แต่ทีเนี้ยน้องในน้องใน TikTok เนี่ยเขาก็ส่งมาให้เราเป็นสองเล่มครับ ก็ขอขอบคุณล่วงหน้าด้วยครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าหนังสือนี้คือหนังสืออะไรนะครับ หนังสือนี้ก็คือเป็นหนังสือสำหรับทัวร์อุทยานแห่งชาติ ยี่สิบสอง แห่งของเกาหลีใต้นะครับ ในนี้ก็จะมีรายละเอียดของอุทยานแต่ละที่นะครับ นี่ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ ฮาซานก็คือที่แรกนะครับ ส่วนภูเขาที่เราจะไปนะครับก็เป็น Hallasan นะครับ ก็จะอยู่หน้าสุดท้ายนะครับทุกคน นี่นะครับ Hallasan นะครับ อุทยานแห่งชาติแห่งที่แห่งสุดท้ายของเกาหลีใต้นะครับอ่าหน้าที่ยี่สิบสอง Hallasan คุงลิบคุงวองนะครับ ก็สูงประมาณอ่า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เมตรนะครับสำหรับ Hallasan นะครับ จะเป็นปล่องภูเขาไฟนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะต้องไปสแตมป์นะครับ อันนี้ก็ขอข้ามตรงนี้ไปก่อนแล้วกันก็คือเป็นทริปที่พิเศษมากนะเพราะเราได้มานะครับ เอานั่นแหละครับทุกคนก็ที่เราจะไปก็คือเจจูโด Hallasan นะครับวันนี้เราก็สองคืนสามวันนะครับก็คือ จะไปนอนวันศุกร์วันเสาร์แล้ววันอาทิตย์ก็กลับเข้ามาโซลนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะต้องนั่งรถไปต่อที่โซล station นะครับเพื่อไปต่อสนามบินอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนั่งรถจากโซล station เนี่ยไปสนามบินแล้วก็นั่ง แล้วก็ไปสนามบินเสร็จก็นั่งเครื่องจากสนามบินไปเจจูโดนะครับตอนนี้เราก็จะออกเดินทางกันแล้วนะทุกคนทุกคนก็สามารถรับชมการเดินทางของเราแบบเต็มอิ่มได้นะครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินของโซลครับหรือว่าโซล station นะครับ จากโซล station ครับเราก็ต้องไปขึ้นขึ้นเครื่องที่สนามสนามบิน คิมโพแล้วทุกคนก็จากโซลเดี๋ยวไปประมาณสี่สิบนาทีนะครับเกือบชั่วโมงนึงแหละ ก็ไปที่คิมโพแล้วก็นั่งจากคิมโพไป ที่เจจูนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินของ เกาหลีนะครับไปอย่างสถานีคิมโพนะครับใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีอ่ะ ก็นั่งไปประมาณสี่สิบนาทีนะครับแล้วก็ถึงสนามบินอีกทีหนึ่งครับตอนนี้เราก็กำลังนั่งรถไปอยู่นะทุกคน นี่ตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินเรียบร้อยแล้วคิมโพคงฮังนะครับตอนนี้เราก็จะไป ข้างบนนะครับเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในใต้ดินใช่ไหม เราก็จะขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปเช็คอินแล้วก็ไปตรวจสัมภาระกันนะฮะ นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่เราไปเจจูโดกันนะครับส่วนแฟนเราก็ไปรอบที่สองแล้วนะครับ โน่นแฟนเราครับไปรอบสองครับรอบนี้รอบสอง ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นที่ได้ไปแบบฝากรอยเท้าไว้ใน ภูเขาที่สูงอันดับหนึ่งของประเทศเลยอย่างเงี้ยเออตอนนี้เราก็มาถึงชั้นบนกันแล้วนะเดี๋ยวเราก็ต้องออกไปข้างนอกอีกทีหนึ่งนะการเดินทางอาจจะซับซ้อนหน่อยนะครับเพราะมันไหลต่อนะครับ สำหรับใครที่นั่งรถไฟมาเองไม่เป็นนะครับก็ นั่งแท็กซี่มาก็ได้ครับสะดวกกว่านะครับส่วนเราก็ต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับก็เลย ใช้เป็นรถสาธารณะของเกาหลีเอานะครับก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็แลกกับความวุ่นวายแล้วก็ความสับสนของตัวเราอะ <laughs> นั่นแหละตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินแล้วก็จุดเช็คอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคือสำหรับใครที่จะไปปีนเขาที่เจจูโดนะครับอุปกรณ์ปีนเขานะครับสามารถนำขึ้นเครื่องได้นะครับเพราะว่าเราไปถามมาแล้วนะครับคืออุปกรณ์ปีนเขาก็จะมีพวก ตีนตะขอใช่ไหมตีนตะขอที่เป็นตีนตะขาบที่เราเคยให้ทุกคนได้ดูอ่ะที่เป็นเหล็กง่ำๆอย่างเงี้ยแล้วก็มีไม้เท้าอยู่ในกระเป๋าเราอ่ะคือตอนแรกเรากังวลว่ามันไม่สามารถเอาขึ้นเครื่องได้ไงเพราะว่ามันเป็นอาวุธหรือว่ามันเป็นโลหะชนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่เราได้ไปถามพนักงานแล้วนะครับเขาบอกว่าสามารถเอาขึ้นเครื่องได้นะครับ ก็ ก็คือตอนนี้ก็คือไม่ต้องกังวลอะไรแล้วครับก็คือเอาขึ้นเครื่องได้นะครับตอนนี้ก็เช็คอินแล้วก็รอขึ้นเครื่องตอนประมาณห้าโมงเย็นนะครับสำหรับ ทริปเจจูนะครับตอนนี้ก็รอขึ้นเครื่องกันอยู่นะครับ เอาละตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างในสนามบินแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นเครื่องนะฮะ ตอนนี้เขาก็เริ่มปล่อยให้ขึ้นเครื่องกันแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเครื่องกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกทีตอนที่เราขึ้นเครื่องไปแล้วนะครับ เพราะว่าตอนตรวจเอกสารเนี่ยมันจะวุ่นวายนะครับ เราไม่สามารถถ่ายได้ตอนที่เขาตรวจเอกสารอ่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายทีตอนเราไปอยู่บนเครื่องแล้วไปขึ้นเครื่องก่อนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาถึงสนามบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณหนึ่งทุ่มของเกาหลีนะครับนี่แท้ๆก็หลังจากนี้นะครับเราก็จะเข้าที่พักที่โรงแรมที่เราจองไว้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนที่เราไปถึงที่พักกันนะทุกคนตอนนี้เราก็เพลียมากนะครับเพลียแบบโอ้โหเหนื่อยมากอะนั่งรถอ่านั่งเครื่องบินมาประมาณชั่วโมงกว่านะครับกับชั่วโมงนึงนะครับแล้วเราก็มาถึงตรงสนามบินเชจูนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปขึ้นรถแท็กซี่เพื่อที่จะไปที่พักนะครับ ก็เป็นโรงแรมที่เราจองไว้นะครับในเจจูนี่แหละเดี๋ยวไปกับเราพร้อมๆกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะไป หาแท็กซี่เพื่อขึ้นแท็กซี่เนี่ยไปยังที่พักกันนะฮะ ก็ประมาณหนึ่งทุ่มของเกาหลีนะครับ อากาศก็อุ่นๆนะฮะข้างในอากาศก็ยังอุ่นๆอยู่นะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเมืองยังไงเนาะเจจูนะ รู้สึกตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่มา เกาะเชจูนะครับ นั่นแท็กซี่อ่ามีแต่คนจอง โอ้โหคนเยอะมากโอ้โหคนรอขึ้นแท็กซี่เยอะมากเลยอ่ะโหเห็นแล้วท้อเลยอ่ะแบบ เราต้องรอขึ้นแท็กซี่แบบแถวยาวมากอ่ะตอนนี้เราก็ถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นที่พักที่เราจองผ่านเน็ตนะครับโอเคตอนนี้เราก็แบบเพลียมากนะครับคือนั่งรถ นั่งรถไฟนั่งเครื่องบินแล้วก็นั่งรถแท็กซี่เข้ามาถึงตรงนี้นะครับก็เป็นอะไรที่เพลียมากๆนะครับเดี๋ยวเราก็คงไม่มีอะไรแล้วแหละวันนี้นะครับก็เป็นการเดินทางของวันนี้นะครับแล้วเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้าทุกคนบ๊ายบายคืนนี้ก็ขอให้ทุกคนหลับฝันดีนะครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับบ๊ายบาย
สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนเช้านี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์ที่ยี่สิบสองมกราคมนะครับตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดโมงเช้านะครับตอนแรกว่าจะออกไปตั้งแต่หกโมงกว่านะครับไปถึงก็ประมาณเจ็ดโมงเลยประมาณนี้นะครับแต่ว่า เราตื่นไม่ทันนะครับ <laughs> สุดท้ายก็ได้ออกตอนเจ็ดโมงกว่านะครับ เช้านี้เราก็จะไปที่อุทยานแล้วก็ขึ้นเขากันเลยนะครับ
เช้านี้เราก็อยู่บนรถกันแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังนั่งไปที่อุทยานกันอยู่ครับ ประมาณ สามสิบ นาทีครับถึงอุทยาน อันยอง สวัสดีกันอีกรอบนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง Hallasan เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห หิมะหนามากทุกคนนี่ดูสิ นี่คือรอบๆอุทยานแห่งชาตินะครับ คือจะบอกว่าเส้นทางที่เราขึ้นเนี่ยมีเส้นทางชื่อว่าออรีโมกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแนะนำเส้นทางแล้วก็การเดินเขาที่นี่กันก่อนนะครับ คือเราจะบอกว่าที่ Hallasan นะครับมีรายละเอียดการเดินเขาเยอะมากนะครับ ทั้งเส้นทางที่ต้องจองแล้วก็ทั้งเส้นทางการเลื่อนเดินเนี่ยที่หลากหลายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาอธิบายเส้นทางกันก่อนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเส้นทางการเดินเขาที่ Hallasan กันนะครับ โดยเส้นทางการเดินเขาที่ Hallasan เนี่ยจะแบ่งออกเป็นห้าเส้นทางหลักนะครับ ก็คืออ่านี่ก็คือหนึ่งนะฮะแล้วก็สองแล้วก็คือสาม สี่ ห้านะครับ วันนี้ก็จะมาแปลกๆหน่อยนะครับ <laughs> วันนี้ก็จะมาแนะนำเส้นทางผ่านคอมนะครับ ก็คือผ่านเว็บไซต์ของอุทยานแห่งชาติ Hallasan นะครับ วันนี้เส้นทางที่เราเลือกเดินเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางออริมกนะครับ ก็คือออริมกก็คือจะเป็นตัวสีส้มนะครับ เส้นทางสีส้มก็คือออริมกนะครับ ระยะทางจะอยู่ที่ หกจุดแปด กิโลเมตรครับ ก็คือจะเป็นเส้นทางอันนี้นะครับที่เราเลือกเดินวันนี้นะครับ ส่วนเส้นทางที่คนนิยมอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเส้นทางอ่ายองซานทัมบังโลนะครับ ก็คือจะเป็นเส้นทางสีแดงอันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระยะทางที่คนเขานิยมกันมากเลยนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นระยะทางที่ใกล้ที่สุดในห้าระยะทางที่มีอยู่นะครับ ก็คือระยะทางเนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้าจุดแปด กิโลเมตรนะครับ ส่วนเราก็เลือกใช้อ่าออริมกนะครับ ก็จะอยู่ที่ หกจุดแปด กิโลเมตรครับ สำหรับใครที่จะมาเจจูโดช่วงหน้าหนาวนะครับ ต้องศึกษาเส้นทางให้ดีนะครับ เพราะว่ามันจะมีเส้นทางที่ต้องจองด้วยนะทุกคน ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถ มาที่เจจูโดแล้วก็ขึ้นเขาได้เลยนะครับ มันจะมีเส้นทางที่ต้องจองอยู่สองเส้นทางนะครับ ถึงจะขึ้นไปสู่ยอดได้นะครับ ก็คือจะเป็นเส้นทางยองซานนี่แหละครับ เส้นเนี้ย แล้วก็จะมีอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นนี้นะครับสองเส้นทางนี้ก็ต้องจองนะครับ เพราะว่าในหนึ่งวันเนี่ยเขาจะจำกัดจำนวนคนเข้านะครับทุกคน ทำไมถึงต้องจองรู้ไหมครับ เพราะว่าในหนึ่งวันช่วงหน้าหนาวเนี่ยมันจะมีอุปสรรคเรื่องการขึ้นก็คือสภาพภูมิอากาศนะครับ ซึ่งภูมิอากาศในเจจูโดในช่วงหน้าหนาวเนี่ยจะแตกต่างจากที่อื่นมากๆนะครับ ก็เลยต้องจำกัดจำนวนคนที่จะขึ้นไปสู่ยอดนะครับ เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุของนักท่องเที่ยวนะครับก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่จองไม่ได้ก็ให้มาทางออริโมกนะครับ ก็คือออริโมกก็เป็นเส้นทางที่คนนิยมมากๆอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ส่วนเส้นทางตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยต้องจองกันนะทุกคน
ถึงจะขึ้นไปสู่ยอดได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นเส้นทางที่เราเลือกเดินนะครับ ก็คือเส้นทางออริโมงครับ จากนี้นะครับ เราก็จะเตรียมตัวขึ้นเขากันแล้วนะทุกคน ก็ระยะการเดินก็ประมาณห้ากิโลนะครับสำหรับขาขึ้นนะครับ วันนี้นะครับอากาศดีนะครับ ไม่มีหิมะตกแล้วก็ไม่มีแดด <laughs> ไม่มีฝนไม่มีอะไรนะครับ เราดูพยากรณ์อากาศมาแล้วว่าท้องฟ้าจะมืดครึ้มนะครับทุกคนดูสิ โหดูสิอันนี้คือกองหิมะนะครับ เป็นน้ำแข็งเลยอ่ะ สูงมากทุกคน ดูดิ สูงแบบ <laughs> สูงกว่าตัวเราอ่ะ ดู นี่นะฮะออริมก ทุกคนจะเห็นไหมออริมกอยู่ตรงนั้นนะ นี่ก็คือเส้นทางที่เราเลือกขึ้นเดินนะครับ โอเค ตอนนี้เราเล่นกันเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเขากันนะครับ โหหิมะหนามากนะ ขนาดว่าหิมะไม่ตกนะฮะ โหขนาดว่าหิมะไม่ตกนะครับ หิมะหนามาก ดูดิ สวยอ่ะ โอ้คนเยอะนะครับเช้านี้ เดี๋ยวเราเอาตีนเหล็กออกมากันก่อนนะทุกคน เพราะว่าดูจากพื้นแล้วคงไปไม่รอดครับ ดูพื้นดิ คงจะเป็นแบบนี้ทั้งข้างบนและข้างล่างอ่ะ ก็เหมือนเดิมทุกครั้งครับ หิมะพื้นขนาดนี้ต้องใส่ตัวนี้แหละ ไม่งั้นไปไม่รอดหรอกทุกคน หิมะนุ่มๆอ่ะ ไม่รู้บนเขาเป็นยังไงนะครับอากาศ นี่คืออยู่ต้นตีนเขาตีนเขาอยู่นะครับกำลังเข้ามาเนาะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปกันเรื่อยๆนะครับ คนเยอะนะครับ เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางที่คนเลือกเดินเยอะนะครับ เป็นเส้นทางอีกเส้นทางที่นิยมกันมากๆเลยนะ
ทุกคน เราจะบอกว่ามันสวยมาก มันเหมือนอยู่แบบ อยู่ในโลกของความฝันน่ะ มันแบบมันสีขาวไปหมดแล้วมันนุ่มมาก มันแบบเฮ้ยแกมันดีอ่ะ
เสียงดัง
สักครั้งหนึ่งในชีวิตมันต้องมา มันต้อง มันต้องได้สัมผัสอ่ะ
เอานี่เก็บสิ
เอจัง
โหสวยมากเลยทุกคนดูสิหลังจากเราเดินมาสักพักดูสิ โหเป็นดินแดนที่สวยมากเลยอ่ะเหมือนดินแดนแบบในฝันเลยอ่ะเหมือนดินแดนเทพนิยายอะไรประมาณเนี้ย ทุกคนเห็นไหมครับ โหสวยมากเลยอ่ะดูสิหิมะขนาดว่าหิมะไม่ตกนะครับเนี่ย ถ้าหิมะตกนี่จะขนาดไหนเนี่ยคือหิมะหนามากนะครับเจจูโดอ่ะ ดูดิ โอ้ อันนี้น่าคงจะเป็นแม่น้ำแหละแค่หิมะมันอันนี้เฉยๆดูสิ โอ้ สวยมากนะทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณ เดินได้ประมาณ ตอนนี้เดินได้ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดหก เมตรนะครับ ก็ยังไม่ถึงกิโลนึงเลยครับ อากาศดีมากครับทุกคน ดูดิโหสวยมากเลยเนาะ พื้นนุ่มนุ่ม ผมบรรยายไม่ถูกอ่ะ บอกได้แต่ว่ารู้สึกดีมาก นี่นะครับเส้นทางที่เราเลือกเดินครับ ออริโมกนะครับ เราอยู่ตรงนี้เนาะ ศูนย์จุดห้า นะ เราเดินมาจากที่พักแล้ว ตรงนี้เราก็ ขึ้นโหขึ้นขึ้น ขึ้นแล้วก็นี่นะครับ Hallasan นะครับ ศูนย์จุดแปด หนึ่งโล สอง สาม สี่ ประมาณห้าโลนะครับ จุดนี้ก็ขึ้นอย่างเดียวเลยนะทุกคน ประมาณหกโลครับ หกโล สามชั่วโมงนะครับ ก็ ต้องรีบมาทุกคน ไป เพราะว่าเราต้องกลับมาให้ทันสำนักงานปิดนะครับ เราจะมาสแตมป์ตาแล้วก็จะมาขอใบประกาศนียบัตรว่าเราสามารถมาที่นี่แล้วก็พิชิตมันได้นะครับ ดูจากพื้นหิมะก็น่าจะรู้นะครับ ว่ามันลื่นขนาดไหน นี่ฮะ เราขึ้นมาถึงจุดนี้แล้ว ไปกันต่อ อากาศเย็นจนหิมะไม่ละลายเลยนะ เข้ามาทางเดินก็ขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับ ฮะ
ตรงนี้ตรงนี้
ก่อนนี้กินน้ำไหม
ไม่ครับ หายใจไม่ออกใช่ โอ้ อยากถอดเสื้อเลยอ่ะ
นี่คือ
แล้วก็คาดไป
นี่
เบรกไป เลือดร้อนร้อนอยู่ มันใส่ได้ใช่ไหม
ได้สิ
ไปโอเค
แฟนเราก็ถอดเสื้อกันหนาวออกนะเพราะอากาศมันร้อนนะไม่ใช่อากาศมันร้อนหรอก อากาศมันดีนะครับแต่ว่าร่างกายเราอ่ะ มัน ร้อนไงเหมือนเราออกกำลังกายแล้วมันก็ ร้อนร้อนเลยประมาณนี้ครับ ก็เลยแกก็เลยถอดเสื้อเนี่ย ถอดเสื้อเดินแล้ว นี่หนึ่งพันหนึ่งร้อยเมตรแล้ว นี่โบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเมตร
เหรอ
ความสูงทั้งหมดก็หนึ่งพันเก้าร้อยนะครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเลย
อันนี้คือหนึ่งพันหนึ่งร้อยอยู่นะครับ ตอนนี้คือแบบ เหนื่อยเหนื่อยมากๆอย่างแรกก็คือความเหนื่อยครับ คือแบบมันขึ้นแบบขึ้นอย่างเดียวเลยอะ แป๊บแป๊บนึงเราขึ้นมาได้แบบพันสองแล้วความสูงอะป้ายจะอยู่ตรงข้างล่างตรงนั้นนะครับพันสองแล้วก็ขึ้นมาหน่อยแล้วก็มาพักตรงนี้เอานะ <laughs> เป็นทริปที่เหนื่อยมากๆเพราะว่ามันขึ้นอย่างเดียวเลยไง เราก็พักสักแป๊บนึงนะครับสักสิบนาทีก็ค่อยไปต่อนะครับ เราทำเวลาได้ดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเวลากันว่าเราเดินได้เท่าไหร่นะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับสองกิโล ยังไม่ขึ้นทางเลยครับ ระยะทางที่ได้ก็ประมาณสองโลนะครับสองโลกว่านิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวแวะพักกันสักหน่อยแล้วก็ไปกันต่อนะทุกคน แต่เรานี่คือแบบถอดเสื้อแล้วนะ เป็นเส้นทางที่สวยนะครับแล้วก็หิมะคือปกคลุมไปทั้งหมดเลยเดินสบายครับเดินนุ่มมากๆนะครับแต่มันมีความชันที่เล่นงานเราอย่างเดียวเลยครับ ถ้าใครได้ดูคลิปด็อกยูซันคือด็อกยูซันคือห้ากิโลแรกคือเดินชิลแบบ เหมือนถนนอะเดินอยู่บนถนนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ที่ Hallasan นะครับ ตั้งแต่เข้ามาก็แบบ ขึ้นอย่างเดียวเลยอะตั้งแต่วินาทีแรกที่เข้ามาคือขึ้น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 อย่างเดียวเลยอะ แล้วก็ขอแวะพักสักแป๊บหนึ่งนะทุกคน ก็พักสักสิบนาทีเนาะยังตาม ตูดเด็กน้อยคนนั้นอยู่นะครับเดินตามตูดเด็กน้อยเต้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 ยนะครับเราสองคน <laughs> เด็กน้อยเดินเก่งมาก ดูเด็กน้อยคนนี้สิเดินเก่งมากเลย
เหมือนเดินชิวอะ
อืม
<laughs>
เก่งมากเลย
ยอมรับเลยภูเขาอันดับหนึ่งของเกาหลี ยอมรับแล้ว
นับหนึ่งเกาหลี จริง
จริง
ยอมรับเลยว่าโหด รู้สึกได้ถึงความโหดเลย
มองไม่เห็นปลายทางเลยอะ
ใช่ คือไปทางคือไม่รู้ว่าจะออกไปเมื่อไหร่จะออกไปตรงไหนนะครับโผล่ไปตรงไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย บอกได้คำเดียวว่า หมดสภาพเลยครับโหดเอาเรื่อง เราไปกันต่อนะฮะ <laughs> ก็พยายามจะทำเวลาให้ได้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าต้อง กลับมาให้ทางออฟฟิศเขาปิดนะครับ โหดเอาเรื่องนะฮะอันดับหนึ่งของเกาหลี คนเยอะมากนะครับวันนี้คน ออกไปปีนเขากันเยอะมากเลย ดีนะครับไม่มีอาการบาดเจ็บมารบกวนเรา ก็ยังไปต่อกันได้เรื่อยๆครับ ไม่มีคำบรรยายใดๆนอกจากคำว่าเหนื่อย <laughs> ใช่ไหมวะ พูดอะไรกันไม่ออกเวลานี้คือเหนื่อยมาก เหนื่อยจริง
ว่านี่สั่งเขาเหรอ ไม่ใช่
เหมือนเราขึ้นมาบนยอดยอดหนึ่งแล้วอ่ะ
เหรอ
ประมาณนั้นอ่ะ เหมือนเราขึ้นมาบนภูเขาลูกหนึ่งแล้วเราก็กำลังเดินบนอยู่บนยอดเนี่ย ข้างในนี่คือหิมะหนามากเลยนะข้างใน งูน่ะดูดิ ต้นไม้กับจมอ่ะ ถือว่าเป็นกำไรของเรานะครับที่ได้มาเห็นในแบบนี้ ขึ้นมาได้ก็มีจุดพักผ่อนนะ แต่คนเขาจับจองไว้แล้วล่ะ นู่นนะ หัวอากาศเย็นมาเลยอ่ะ หิมะหนามากนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่สวยมากๆเลยคนก็พักแล้วก็แวะถ่ายรูปกันตรงนี้เยอะมากนะ หิมะหนามากเลยเหมือนเขาไม่ให้เข้าไปข้างในนะครับมีธงแดงประมาณห้ามเข้าอะไรหรือเปล่า หลังจากที่แบบฝ่าฟันปีนป่ายขึ้นมากันหนักมากๆนะครับตอนนี้ก็ถึงเส้นทางที่แบบ ได้เดินสบายสบายนะเป็นเส้นทางเอออย่างน้อยก็ขอให้ได้พักหน่อยนะครับได้พักปอดได้พักร่างกายกันหน่อยนะรู้สึกดีขึ้นมากเลย นี่คือจุดที่เราจะต้องขึ้นไปกันต่อนะครับ ยังอีกไกลนะครับอันนี้คือยังไม่ถึงครึ่งทางเลยแต่ก็คงน่าจะเดินสบายขึ้นแล้วล่ะ เพราะว่ามันไม่เป็นเขาแล้วนะครับ เราน่าจะผ่านจุดที่ทรหดที่สุดขึ้นมาแล้วอ่ะจากจุดที่เราขึ้นมาตอนแรกนะครับจุดนี้ก็ที่เราจะขึ้นไปกันต่อนะครับ ยังต้องไปอีกไกลแล้วทุกคน